เดี๋ยวมาต่อนะครับ ตัว พี เอส เค ก็คือตัวเฟสนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงตามเฟสนะ นะครับ เอ่อ ถ้ามีเป็นบิตหนึ่งเนี่ยช่วงรอยต่อเนี่ยมันก็จะ กลับนะครับเห็นไหม นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนะ ปึ๊บอันนี้อันนี้ผิดอันนี้ผิดอันนี้ผิด อันนี้ผิดนะอันนี้ต้องเป็นศูนย์นะส่วนตัวนี้ต้องเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้ปึ๊บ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 เปลี่ยนปกติ อ่ะมาเจอหนึ่ง ก็กลับ นะครับกลับเฟสนะ เพราะว่าวันนั้นเราอ่านแล้วตามนี้นะพี่จะอ่านให้ฟังนะครับเผื่อใครเอ้า มันคือยังไงพี่ phase shift keying จะให้เฟสสัญญาณเปลี่ยนแปลงตามบิตข้อมูล โดยให้แอมพลิจูดและความถี่คงที่ เช่นเรากำหนด ถ้าบิตศูนย์จะให้เฟสสัญญาณเป็นศูนย์ ถ้าบิตเป็นหนึ่งจะให้เปลี่ยนหนึ่งร้อยแปดสิบดังนั้นเทคนิคการ phase shift keying นี้บิตข้อมูลจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าเฟสสัญญาณจะมีค่าเท่าใดนะครับ นะครับก็ข้อความนี้นะ นะครับโอเคนะครับ ผ่านนะ อ่ะทีนี้ข้อดีข้อเสียนะครับวันนี้ เราเคลียร์กันแล้วเนาะเอาสิข้อดีข้อเสียก็คือ อ่ะ มันทนสัญญาณรบกวนได้ดีกว่า A และ อันนี้คือข้อดีถูกไหมนี่คือข้อเสียและจะมีปัญหาในเรื่อง ของแบนด์วิดท์ น้อยกว่าเอ้าอันนี้ยังเป็นข้อดีอยู่ เออเพราะว่ามีปัญหาน้อยกว่าอะไร น้อยกว่าตัว F นะครับถ้าแสดงว่าใช้แบนด์วิดท์น้อยกว่าอ่าอันนี้เป็นยังอันนี้เป็นเป็นข้อดีนะ ข้อเสีย ข้อเสียคืออะไรถ้ามีสัญญาณ รบกวนไม่มากนักจะไม่มีผลถึงจะไม่มีผลถึงกับให้อุปกรณ์ผิดพลาด ดังนั้นจึงสามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้อีก โดยที่จะแทน เอ่อ เดี๋ยวนะ ถ้ามีสัญญาณรบกวนไม่มากนัก จะไม่มีผล ทำ ทำให้อุปกรณ์ที่รับได้ข้อมูลผิดพลาดไป ดังนั้นจึงสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ แสดงว่ามันไม่มีข้อเสียใช่ไหมเนี่ย อ้าวหายไปไหน อ่านอ่านดูเนี่ยไม่มีข้อเสียอะไรนะเนี่ย ถูกไหม นะครับ โอเคแสดงว่ามีข้อเสีย แสดงว่าไอ้สองตัวนั้นมีข้อข้อดีข้อเสียแล้วมันก็จำได้ง่ายด้วยนะครับ อ่ะหมดแล้วนะครับบทที่สามนะครับในการวัดแบบดิจิตอลนะครับต่อไปนะครับ บทที่สี่ต่อ บทที่สี่นะครับพี่จะเล็ง ไปที่เก่งข้อสอบเลยแล้วกันนะครับทด telephone นะ telephone อาจารย์เบลนะครับ วงจรไม่ออกนะ วงจรไม่ออกอ่ะ ตู้ step by step วิวัฒนาการของโทรศัพท์นะ ยังไงก็ต้องเรียนนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ยังใช้อยู่นะครับโทรศัพท์ตั้งตัวยังใช้อยู่นะ โครงสร้างของมันก็มี handset หน้าปัด dial hook switch เนี่ยตัวนี้ hook switch วงจรกระดิ่งก็คือวงจรเรียกเข้า แล้วก็ การต่อสายตัวลายตัวนี้นะครับ อาจจะถามก็ได้ว่าลายตัวนี้ใช้หัวอะไรนะครับ พี่ยังจำไม่ได้เลยว่าใช้หัวอะไรจำได้แค่สายแลน อาร์ เจ สี่สิบห้า เรามาดูหัวสายของไอ้นี่นะว่ามันใช้อะไร ทำหน้าที่อ่ะ Y สาย Y ทำหน้าที่ สายภายในก็จะมีสาย drop wire สายเคเบิลนะครับโทรศัพท์เนี่ย อาร์ เจ สิบเอ็ด อ่าโอเค ถูกต้องเยี่ยมนิวเก่งมาก อาร์ เจ สิบเอ็ด นะครับอ่านี่ครับ ใช้ตัว อาร์ เจ สิบเอ็ด นะครับ ในการกระจายสาย drop wire นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้า หุ้มด้วยโพลีโพลีเอสเทลีนนะครับ จะโดยจะมีสายสัญญาณ สองคู่สายพร้อมทั้งลวดสลิงหนึ่งเส้น เพื่อให้ใช้รับแรงตึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสายสาย drop wire ของโทรศัพท์นะ ใช้ อาร์ เจ สิบเอ็ด นะครับ สายเคเบิลปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สายเคเบิลเป็นสายที่ เป็นสายที่มีการรวมคู่สายจำนวนมากๆ ไว้ในเคเบิลเดียวเรียกว่า multi core นะครับอันนี้สามารถเอาข้อสอบได้เหมือนกันนะสำหรับน้องเจ็ดสามนะครับ อันนี้ให้ให้เจ็ดสามนะ นะครับ ประเภทของสายเคเบิลนะครับ สีคู่สายพวกนี้สีคู่สายพวกนี้ไม่ออกนะครับ เอ่อจะมีตัว ตู้สลับสายอันนี้ เดี๋ยวตู้ชุมสาย Exchange เอ่อ อันนี้ไม่มี วงจรพื้นฐานโทรศัพท์อ่าทีนี้อันนี้ออกทั้งคู่นะครับ สองแบบนะโครงข่ายของโทรศัพท์นะครับ แล้วก็สูตรตัวนี้ก็ชอบออกนะครับ การต่อแบบ mesh ไม่ว่าจะใช้คู่สายกี่คู่สายนะครับ star mesh combine รวมนะครับ อันนี้ก็สูตรที่พี่เคยได้ให้ไปบ่อยนะครับ ตัวอินโฟกราฟิกก็มีเยอะนะครับ ในการต่อแบบ star การต่อแบบ star ก็ข้อดีก็คือลดจำนวนคู่สายนะครับ ข้อเสียก็คือไม่สามารถรองรับการใช้ปริมาณมากๆได้นะครับ
โอ้ย
อันนี้นะครับ ระบบชุมสายนะระบบชุมสายนะครับ ถ้าเป็นแบบพนักงานต่อสายหรือว่า manual switch ก็จะมี magneto นะครับใช้ตัว local battery แล้วก็ common battery นะครับ ส่วนแบบอัตโนมัตินะครับ ก็จะมี step by step crossbar เอส พี ซี นะครับ store program control นะครับ ไอ เอส ดี เอ็น อันนี้ เป็นลักษณะของตัวย่อที่ วันนั้นเราเคยหาแล้วก็จำไปละจำไม่ได้ละแล้วก็มี ไอ พี นะครับโทรศัพท์แบบ ไอ พี แบบ เอ ที เอ็ม แบบ เอ็น จี อันนี้อันนี้ก็เดี๋ยวไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะครับ อย่างมากก็ตัวชุมสายโทรศัพท์อัตโนมัติก็จะมีตัว step by step cross bar แล้วก็ เอส พี ซี นะครับ แล้วก็ ไอ เอส ดี เอ็น ด้วยนะครับ อ่า Store Program Control ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อ่านได้นะครับ อันนี้เป็นชุมสายแบบ อะไรชุมสายแบบ อนาล็อกอันนี้ชุมสายเป็นดิจิตอลดิจิตอลก็แค่มีอะไร มี digital switch แค่นั้นเองนะครับ เปลี่ยนอนาล็อกเป็นดิจิตอลแล้วก็เปลี่ยนดิจิตอลเป็นอนาล็อกแค่นั้นเองนะครับ หน้าปัดนะครับ หน้าปัด สัญญาณหน้าปัดอ่ะถ้าจะถามได้ก็คือตัวนี้ครับ ถ้าเราจะกดเลขหกเลขหกคืออะไรความถี่เท่าไหร่ ก็เอาความถี่คอลัมน์มาบวกกับความถี่ row นะครับแค่นั้นเองนะ ความถี่สูง แถบคอลัมน์ frequency แถบ row frequency เนี่ยนะครับมารวมกัน จบแล้วนะครับในเรื่องของ อาจจะมีถามความกว้างของ pulse นะครับ หกสิบหกจุดหก millisec เนี่ยตัวเลขมันดูจำง่ายนะ ระยะห่างของ pulse สามจุดสามจุดสาม ระยะห่างของตัวเลข สี่ร้อย millisec นะครับ จบแล้วนะในเรื่องของโทรศัพท์ นี่คือบทที่สี่นะครับ โอเคนะ ไปอย่างไวนะครับ ไปต่อที่บทที่ห้ากันเลยนะครับ อ่าบทที่ห้าหาย บทที่ห้านี่เป็นเรื่องอะไรเนี่ย อ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องโทรศัพท์เราเอามาต่อโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ ก็พัฒนามาจากเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็อาจารย์เฮิร์ตแล้วก็มาร์โคนีเหมือนกันนะครับ อ่าทีนี้ก็ mobile ใช่ไหมนะครับ ก็คือเคลื่อนที่นะครับ สมัยก่อนใช้ทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น ด้วยนะ cell site เป็นเซลล์นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเซลล์นะหกเหลี่ยมเดี๋ยวนี้รังผึ้งตัวนี้นะครับ เสาใหญ่รับผิดชอบเซลล์ใหญ่เสาเล็กรับผิดชอบเซลล์เล็กนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไร ทีนี้ระบบพื้นฐานเวลาที่มันต่อเนี่ยนะครับ ต่อกันเป็นเซลล์เนี่ยนะครับ ไอ้ฝั่งเนี้ยขยายให้นะครับ เอา ไปไหน เรื่องนี้ได้ไง นี่ครับ เนี่ยตัวระยะห่างตัว D ตัวนี้ก็คือไอ้กลุ่มเนี้ยก็คือความถี่ F ไอ้กลุ่มนี้ก็คือความถี่ F เหมือนกันนะครับ ความถี่เหมือนกัน ความถี่เท่ากันนะ แต่เพียงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยใช้บริเวณความถี่ ที่แบบเป็นของวงวงเนี้ยเจ็ดเจ็ดรูปเนี่ยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ความถี่เท่ากันนะครับ แต่ว่าเป็นอีกเซลล์หนึ่งโอเคไหมครับ เซลล์ใครเซลล์มันนะแล้วเขาบอกว่าการต่อเซลล์ที่ดีที่สุดก็คือต้องหน่วยเซลล์ก็คือมีมีมีเจ็ดเซลล์นะครับ ก็ล้อมรอบด้วยหกเซลล์แล้วก็หนึ่งวงตรงกลางนะครับ อ่าทีนี้นะครับ ทีนี้ระบบ การคำนวณนะครับ D คือระยะระยะห่างของการใช้เซลล์ที่มีความถี่ซ้ำเห็นไหมครับ ตัว D เนี่ยตัวนี้นะครับ ส่วน R ก็คือรัศมีของเซลล์นะครับ K คือจำนวนช่องสัญญาณที่มีความแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นข้อนี้ก็คือตัว K ก็คือเลขเจ็ดถูกไหมครับ ตัว ตัว D ก็คือ ความห่างของ จุดศูนย์กลาง ของเซลล์อีกเซลล์หนึ่งนะครับ ส่วน R ก็คือรัศมีของเซลล์นะครับ โอเคนะครับ อันนี้สูตรนี้น่าจะเอามาออกข้อสอบได้เลยนะครับ นี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ลึกไม่ลึกขนาดนั้น แล้วก็นี่ครับก็จะมีตัว บี ที เอส นะครับ บี ที เอส คืออะไรนะครับ บี ที เอส ก็คือ Base Transceiver Station นะครับ ก็คือ ตัว เสาส่งนะครับ Transceiver ทั้งเสาส่งเสารับนั่นแหละนะครับ มันรวมกันนะครับคำว่า Transceiver เพราะว่าโทรศัพท์ก็ต้องมีทั้งรับทั้งส่งถูกไหมครับ Mobile Station Subscribe Identify Module อันนี้เป็น ซิม นะ บี เอส ซี ก็คือ Base Station Control เอ็ม เอส ซี Mobile Service Switching Center เอ ยู ซี Authentic Authentication Center อ่ะอันนี้มันก็จะเป็นโครงสร้างนะครับ โครงสร้างของระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ อ่ะนะครับ เสาอากาศที่ใช้ออกก็คือเสาอากาศแบบ sector นะครับเขาเรียกว่าเสาอากาศแบบ sector antenna นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวตัวที่ฐานมันนะครับ ตัวที่ฐาน อันนี้ก็จะเป็นตัว บี ที เอส อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ใช้เสาอากาศแบบ sector นะครับอย่างเงี้ยนะครับ radiation มันได้แค่เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบห้า กิโล นี่เป็นเซลล์ตั้งเป็นเซลล์เป็นเซลล์นะโครงสร้างของโทรศัพท์เคลื่อนที่ จะเข้าตัว Authen แล้วก็ Home Location Register มา Register Location Register เข้ามาแล้วก็ออกไป บี ที เอส อย่างเงี้ยนะครับ รูปแบบการ interface เอออันนี้ก็การเข้าถึงนะการเข้าถึงนะครับหรือว่า ตัว multiple access นะครับ ก็เป็นเข้าถึงแบบ เอฟ ดี เอ็ม นะครับ เอฟ ดี เอ็ม Frequency Division Multiple Access นะครับ ที ดี เอ็ม ก็ Time นะครับ C ก็คือ Code Division นะครับอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้แบ่ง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 ความถี่เข้าถึง อันนี้แบ่งเวลานะครับ อันนี้เข้าโค้ดอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะทีนี้ เทคโนโลยีนะเทคโนโลยี เอ่อ หนึ่ง จี ถึง ห้า จี แล้วนะ นะครับ หนึ่ง จี ประมาณนี้ สอง จี ก็มีเรื่องของ จี พี อาร์ เอส เข้ามา มีเรื่องของ H เข้ามา สาม จี ก็น้อยกว่า สิบ นะครับ สี่ จี ก็ ร้อยเมกนะครับ ห้า จี ก็ ห้า จี ตกลงมันเป็น ห้าสิบ จิกหรือ ยี่สิบ จิกครับความเร็วสูงสุด ตอบพี่สักคนเลย ยี่สิบ ใช่ไหม ยี่สิบ จิกใช่ไหมครับ จิกก็คือ ยี่สิบ จิกนะครับเร็วสุดนะถ้าพี่จะไม่ผิดนะ ขอหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับว่าเป็น ห้าสิบ จิกหรือว่า ยี่สิบ จิกะบิต per sec นะครับ ห้า จิกเนี่ยก็รองรับพวก ไอ โอ ที อะไรต่างๆนะครับ วันนั้นที่พี่ได้อธิบายไปว่า สี่ จิกอ่า สี่จี ก็มีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปเทคโนโลยีไร้สายก็จะมีพวก WiMAX มี แอล ที อี ใช่ไหม พอ ห้า จิกก็จะเป็น อี แอล ที อี Enhance ใช่ไหมครับวันนั้นที่เราอธิบายกันไป นะครับ นี่ครับเนี่ยเทคโนโลยี WiMAX เนี่ยเทคโนโลยี แอล ที อี นะครับ ส่วน ห้าจี ก็จะเพิ่ม E แอล ที อี เข้าไปนะครับก็จะเป็น Enhance นะครับ ยุค หนึ่งจี ยุค สองจี ยุค หนึ่งจี ดูโทรศัพท์เหมือน ไปสงครามโลกเลย นะครับ ยุคเนี่ยอย่างเงี้ยก็เท่ดีเหมือนกันนะ ยุคที่สองก็เป็นกระดูกหมาอันหนึ่งจียังเป็นกระดูกหมาด้วยนะ สามสามมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาแล้วนะ อ่า สองจี ก็สามสามหนึ่งศูนย์นะฮิตสุด G สามจี ก็จะเป็นจอพวกอะไรนะครับจอสีจออะไรก็ว่ากันไปนะ โครงสร้างของซิม สามจี ตัวนี้นะครับ ห้าจี นะ โอเคนะครับ สามารถดูเพิ่มเติมได้ใน วิดีโอตัวไหนนะ ระบบสื่อสารไร้สายนะครับระบบสื่อสารไร้สายจะมีวิดีโอเพิ่มเติมภาคนี้เข้าไปนะครับ เพราะว่า มีพี่เมย์นะไปหาข้อมูลเพิ่มว่ามันจะออกตัวระบบไร้สายแต่ว่าก็ไม่เชิงว่านี่หรอกแต่ว่าก็คือเรากันไว้นะครับ เทคโนโลยีไร้สายเนาะก็จะมีพวกเทคโนโลยี ห้าจี เข้ามานะครับที่พี่ได้สอนไป โอเคนะครับ ก็อาจจะฝากน้องๆนะครับเนี่ย ไปดูไมโครเวฟเจ็ดนะครับเส้นยาวแก้วนำแสงแปด layer บทที่เก้านะครับแล้วก็ดาวเทียมบทที่สิบนะถึงจะหมดมีสิบบทนะครับในเรื่องของโทรคมไปอ่านให้หมดเลยนะ นะครับเราจะได้เข้าใจว่า ถ้าจะเจาะลึกแต่ละแต่ละ part เนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะครับแต่ทุกอย่างสำคัญหมดนะครับสำคัญหมดนะ นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ กำลังเดินทางกลับกรุงเทพพอดีนะครับใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมครับ อ่าเดี๋ยวจะบอกลิงก์เข้าไปดูตัวเทคโนโลยีไร้สายนะนะครับถ้าถ้าใครจะดูต่อเดี๋ยวพี่จะส่งลิงก์หลังจากที่ปิดปิดคลาสสอนวันนี้นะครับไม่ใช่ปิดคลาสสอนวันนี้วันนี้เจอกันอีกตอนสามทุ่มนะครับ โอเคครับยังไงตั้งใจอ่านหนังสือครับวันนี้วันหยุดก็อ่านหนังสือนะครับ โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่างแรป
ขอบคุณ